สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงเอลีน่า เจนวิกัย ลิปส์คอมค่ะ ชื่อเล่นชื่อเบน อายุ 12 ปีค่ะ มาจากจังหวัดขอนแก่นค่ะ
เอ้า
น้องเบน ลูกครึ่งอะไรลูก
ลูกครึ่งอเมริกันค่ะ
คุณพ่อหรือคุณแม่เป็นอเมริกันครับ
คุณพ่อค่ะ
แล้วคุณแม่เป็น
เป็นคนไทยค่ะ
คนขอนแก่นเลย
คนขอนแก่นค่ะ
แล้วน้องเบนพูดอีสานได้ไหมคะ
พูดไม่ได้ค่ะ แต่ว่าฟังเข้าใจอยู่ค่ะ
ว่าวได้อยู่บ่
บอแล้ว
พูดไม่ค่อยได้เท่าไหร่ <laughs> สอบสวนทันควัน
สอนหน่อยโก้สอนหน่อย
สวัสดีค่ะพี่น้อง ลองว่าวดู
สวัสดีค่ะเพื่อนพี่น้อง
ไม่ยากไม่ยากไม่ยาก
กินข้าวแล้วบ่
กินข้าวแล้วบ่
<laughs> วันนี้หนูจะมาโชว์อะไรลูก
มายิงธนูให้ดูค่ะ
ยิงธนู
เป็นธนูแบบไหนครับ
เป็นธนู recurve ประเภทคันธนูโค้งกลับค่ะ
ครับช่วยอธิบายให้ผมฟังหน่อยครับ
คันธนูโค้งกลับเหรอ
มันลักษณะเป็นอธิบายสั้นๆง่ายๆพี่เข้าใจมันคืออะไรฮะ
ใช่ค่ะ มันเป็นธนูที่ใช้กำลังดึงค่ะ แล้วก็แยกชิ้นส่วนได้ค่ะ
อ๋อ
แล้วเคยยิงธนูแบบโค้งกลับใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เคยยิงออกไปแล้วลูกธนูโค้งกลับมาหาเราไหม
<laughs>
ไม่เคยใช่ไหมอ่ะ
ไม่เคย
อันนั้นบุมแมลงครับผม
บูมแรงใช่ไหม
โอ้ตายแล้ว
ทุกวันนี้หนูซ้อมหนักแค่ไหนลูก
ก็ ถ้าอยู่ขอนแก่นก็หลังเลิกเรียนจะซ้อมประมาณ 4 โมงเย็นถึงทุ่มหนึ่งค่ะ แต่ถ้าลงมากรุงเทพก็จะซ้อมตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นเลยค่ะ
ฮะ
ลงมากรุงเทพมาเรียนเหรอคะ
ใช่ค่ะ มาเรียนกับครูทีมชาติที่อยู่กรุงเทพค่ะ
อ๋อ
ยิงธนูเนี่ยเหรอลูก
ใช่ค่ะ
อ๋อ
แสดงว่า มีเป้าหมายคือจะเอาจริงจังเรื่องนี้เลยเป้าหมายสูงสุดของหนูคืออะไรลูก
ก็อยากไปแข่งยูทโอลิมปิกค่ะ เพราะว่ายูทโอลิมปิกมันถ้าเราได้เข้าร่วมมันติดยากกว่าติดทีมชาติอีกค่ะ
อ๋อเหรอ
เหรอคะ
ใช่ค่ะ
มันยากกว่าตรงไหน
เหมือนคัดตัวจากประเทศไทย1คน แล้วก็ไปคัดที่เอเชียอีก3คน แล้วค่อยถึงไปแข่งได้อะค่ะ
โอ้ ที่ผ่านมาไปแข่งมาแล้วเนี่ยรางวัลไหนภูมิใจที่สุดลูก
รู้สึกว่ารางวัลที่ภูมิใจที่สุดน่าจะเป็นที่ได้แชมป์ประเทศไทยในรุ่นระดับประถมศึกษาหญิงค่ะ
โอ้โห
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
แชมป์ประเทศไทยนะ แชมป์ประเทศไทยนะน้องเบน
นี่ไม่ธรรมดานะเนี่ย
อยากถามน้องเบนนิดนึงว่าวันนี้มาความฝันอยากได้อะไรคะ
เบนอยากได้แทมโปลีนค่ะ เพราะว่าจะได้ไปกระโดดออกกำลังกายเพื่อที่จะได้สูงขึ้นค่ะ
อ๋อแทมมารีนธนสุการ
แล้ว
แชมเบอร์ลีน
ไม่ใช่
มันเดี๋ยวนะความสูงมีผลกับการแข่งขันเหรอคะ
มีไหม
ก็ทำให้เหมือนเราแขนยาวขึ้นก็ดึงได้ ยาวขึ้นทำให้
แรงขึ้น
ลูกวิ่งได้ไกลขึ้นใช่
แรงก็ อ๋อ
อ๋อ
ค่ะ
ถ้าเราแขนยาวนี่ครูแขนยาวมากเลยนะแสดงว่าครูมีผลใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วแขนสั้นอย่างพี่
อ๋อ <laughs>
มันก็จะเบาไปมันก็จะเบาลงใช่ไหมลูก
ค่ะ
ระยะไงระยะ
ลูกก็จะย้อยเยอะแบบนั้น
ลูกจะย้อยถ้าแขนสั้นลูกจะย้อย
อ๋อ เหมือนโก้อ่ะยิงปุ๊บแล้วลงตรงนี้แหละ
ใช่
พร้อมไหมคะที่จะโชว์ฝีมือให้พวกเราดู
ครับ
พร้อมแล้วค่ะ
เอาละพอพร้อมเชิญค่ะ
เชิญครับ
โอเค
สวัสดีลูก
สวัสดีค่ะ
เบนเคยเห็นเพื่อนๆมา Super10 ที่เล่นธนูใช่ไหมลูก
เคยค่ะ
เคยดูไหม
เคยดูค่ะ
แล้วโจทย์ที่ ทดสอบท้าทายถือว่าง่ายหรือยากสำหรับหนู
ก็รู้สึกว่าทำได้ค่ะ
อยากลองไหม
อยากอยู่ค่ะ
พี่ๆเตรียมให้วันนี้สำหรับเบนยากที่สุดที่เคยมีมาครับ
อื
เชิญครับ
จริงเหรอ
ม
เป็นถอยหลังหน่อยลูก
เป้าใหญ่ไปเปล่าคะ
ทางคณะกรรมการและเบนครับ อยากจะเรียนให้ทราบว่าโจทย์แรกนี้คือโจทย์น้ำจิ้ม วิธีการคือยิง รอดช่องครับ ยิง5ครั้งเข้า5ช่องนี้ครับ
อ๋อ
คือถ้ามันเฉียวนิดนึงเนี่ยมันลูกโป่งแตกเลยครับ
อ่า
อ๋อ
ท่านผู้ชมครับกำลังใจให้น้องด้วยครับ โอกาส5ครั้งเริ่มจากช่องแรกครับเชิญเลยลูก
โอ้โห
โอ้ย
โอ้โห โอ้โห
จับวาง
อย่างที่เราเห็นครับแม่นมากครับ โอ้โห ช่อง2 ครับ
โอ้ ยหัวใจหายคว่ำ
2เข้า2ครับ
โอ้ย
จับวาง
เฮ้ย
3เข้า3ครับ โอ้โห4 เข้า4ครับ
โอ้ย
อีกช่องเดียวครับ ขออีกช่องเดียวครับ เรียบร้อย โอ้โห
โอ้โห
สุดยอดจริงๆครับ5ลูก5ช่องน้องเบนครับ
สุดยอดอ่ะ
เก่งมาก
ปกติเด็กคนนี้เนี่ยเป้าเขาอยู่ที่ระยะ30 เมตรครับ
อืม
30 เมตรเนี่ยถ้าใครเคยยิงปืนหรือยิงอะไรไกลๆจะรู้ว่าสายตาต้องดีมาก
อืม
ถ้าเพี้ยนนิดเดียวนี่ห่างขนาดนี้เลยใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
มันห่างไกลมากและเด็กคนนี้ครับเราจะท้าเขาท้าน้องเบนที่โจทย์ยิงระยะไกลที่30 เมตรครับ
ขอโทษนะฮะตรงนี้ประมาณกี่เมตร
ตรงนี้ประมาณ8 เมตรพี่หอย
ไม่ถึง
โอ้โห
8-9 เมตร 8-9 เมตร
โอ้โห อย่างนี้อีก 3-4 เท่าเลยนะ
ใช่ครับ
อ๋อ
ทีมงานครับขอสัญญาณภาพครับ และนี่คือสนามยิงธนูหัวหมากของการกีฬาแห่งประเทศไทยครับ ต้องเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะครับ
โอ้โห
ทีมงานวัดระยะครับ ระยะที่เราต้องการก็คือ30 เมตรครับ ความยากของโจทย์นี้นะครับ ลมครับ
อ๋อ
ลมมันสั่นตลอดเวลาครับ ลมจะคอยบังสายตาครับ
ฮะ
และนี่คือเป้าครับ
โอ้ทำลาย
ต้องยิงแอปเปิลโดยที่มีลูกโป่งขวางอยู่ซ้ายขวาครับน้องเบนมีโอกาส3 ครั้งนะครับในการยิงเป้าหมายนี้ เชิญเลยครับ
โอ้โห
ดูลูกโป่งครับ
มันใส่ขนาดนั้นเลยเหรอ
ลูกแรกๆเนี่ยผมว่าต้องยิงวัดระยะครับ
อืม
ยิงกะใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
ลูกแรกๆต้องยิงกะระยะก่อนเนี่ยครับลมแรงมากในวันนั้นครับ โอกาสครั้งที่1ครับ ไกลมากครับ
โอ้ย วัดระยะ
ลูกแรกเกิดอะไรขึ้นลูกรู้เลยไหมลูกแรกมันไปซ้ายเยอะใช่ไหมมันเกิดอะไรขึ้นครับลูกแรก
รู้ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่ายิงอีกระยะหนึ่งมาค่ะเลยต้องปรับศูนย์ใหม่วันก่อนยิง ซ้อมยิง 50-60 เมตรมาค่ะ
อื
อ๋อ
ม
คือตอนนี้น้องอยากจะไปไกลขึ้นอีกครับแล้วก็พอมายิง30ปุ๊บเนี่ย
ครับ
ศูนย์มันเพี้ยนนี่
อืม
ใช่
คือการยิงเพื่อทำความเข้าใจกับระยะก่อน
เพื่อกะก่อน
อืม
ลูกแรกยังไม่ได้นะครับท่านผู้ชมครับกำลังใจหน่อยครับ ยังมีโอกาสเหลือลูกไปครับโอกาสครั้งที่2ครับ
อุ้ย
โอ้ยเฉียด
เกือบนะน่ะ
นี่คือ
โอ้โหหมุนเลยอ่ะ
โอ้โห
นิดนึงอ่ะ
เข้าขวาครับ โอกาสในการยิงเป้าหมายคือ3ครั้งนะครับ และนี่คือโอกาสครั้งที่3ครับ โอกาสสุดท้ายครับ อุ้ย
นี
เฮ้ย่ ทะลุเลย
กลางลูกครับ
โอ้โห
กลางลูกครับ
เป๊ะ
โอ้โห
แตกกระจาย
เป๊ะโอ้โห
ทะลุเลยอ่ะ
ทะลุไปเลยอ่ะ ทะลุไปเลย
มันยากเพราะอะไรลูก
ก็ค่อนข้างยากค่ะ เพราะว่าตอนเช้าลมก็แรง
ลมแรงมากเป็นอุปสรรคนะครับแต่หนูก็ทำได้
ค่ะ
เมื่อหนูทำได้พี่ๆเขาเลยอยากให้หนูสนุกมากขึ้น
นั่น
ค่ะ
จึงเป็นที่มาของโจทย์นี้ครับ มาแล้วครับ
โห
เขามาจริงๆด้วย เขามาจริงๆด้วย
นั่นไง
ขำเลย น้องเบนขำเลยดีใจใช่ไหมลูก
โ
ค่ะ
ดีใจหรือไม่คิดว่าพี่ๆทีมงานจะทำอย่างนี้กับหนูได้
ห
เออ
ทางกรรมการครับลูกโป่งหมุนตลอดเวลาโอกาสเท่าเดิมคือ3ครั้งเพราะน้องรู้ระยะแล้ว
โอ้โห
โอ้โ
คือ
โหดร้าย
ห
เราไม่ใช่แค่เล็งแม่นอย่างเดียวนะครับ
มาก ใช่
หนูต้องตะกะอะไรบ้างลูก
ต้องกะจังหวะที่ลูกโป่งหมุนออกจากแอปเปิลค่ะ
คือต้องเผื่อระยะ
อืม
แล้วก็ต้องแม่นด้วย
จังหวะ
ใช่ค่ะ
จะมีใครกล้าท้าเด็กด้วยโจทย์แบบนี้ถ้าไม่ใช่เรา
ไม่มีหรอกครับจิตใจคุณทำด้วยอะไร
โอ้ยอย่า
ต้องเป็นคนที่มั่นใจในเด็กมาก
อ๋อ
เชื่อในพลังของเด็กมากจึงกล้าให้โจทย์แบบนี้ได้
ครับ
สนุกใช่ไหมลูก
ค่ะ
สนุก
เออ
แหมเสียงเข้มแข็งมาก
สนุกของพี่คนเดียวสิครับผม
เออ
ทีมงานครับมาเลยครับโอกาส3ครั้งครับ เนี่ยครับมันต้องกะระยะ
โอ้เรายังมองกล้องยัง
โห
ไม่ใช่แล้วระหว่
เอาอ่ะ
ไม่
างวิ่งอ่ะ
มันเดินทางด้วยไง
ใช่
มันมีระยะเดินทางด้วยอ่ะ
โอกาสครั้งที่ 1ครับ ดูลมครับ อุ้ยไปแล้วครับ อ้ย
อุ้ยรอดุ
นี่คือรอดลูกโป่งนะครับ
อืม
รอดลูกโป่งแต่ว่าไม่มันต่ำไปใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
ต่ำไปนะครับ โอกาสครั้งที่2ครับ ดูลมสิครับ
เนี่ยลมมัน
โอ้ลมก็ส่วนหนึ่งหมุนก็อีกส่วนหนึ่ง
ลมแรงลมแรง
ลมแรงจริง
อุ้ยรอดไหมครับ นี่คือวิถีธนูนะครับมันโค้งลงครับ
โอ้โหจังหวะ
โอ้ย
เนี่ยครับ
โอ้ที่เดิมเลย
เกือบที่เดิม
เพราะว่านี่เขาเห็นไหมครับ2ลูกระยะ30 เมตรนี่คือถ้ายิงแบบนี้ได้เนี่ย
ที่ เดียวกันเลยอ่ะ
วันนี้แม่นมากครับเขายิงแม่นมากครับและโอกาสครั้งสุดท้ายของเบนครับท่านผู้ชมครับ
แม่นมาก
ผมอยากย้ำอีกครั้งว่านี่คือระยะ30 เมตรครับ
โอ้โห
30 เมตรนี่ไกลมากครับ เชิญเลยครับโอกาสครั้งสุดท้ายครับ มีปรับสูงด้วยนะครับ ลมครับ
เฮ้ย
โอ้โห
โอ้ต้องมองเผื่อด้วยล่ะ
โห
โอ้เผื่อโค้ง ชับ
โอ้โห
มันพอดีเลยนะครู
พอดีเป๊ะเลยอ่ะ
เนี่ย
สุดยอดครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เบนลูกตอนเห็นโจทย์ครั้งแรก มันยากนะความรู้สึกของเราพอเจอโจทย์ยากๆเรารู้สึกยังไงลูก
รู้สึกว่าต้องทำให้ได้ค่ะ
แล้วพอทำได้รู้สึกไงลูก
ดีใจภูมิใจในตัวเองค่ะ
นี่คือสิ่งที่รายการต้องการครับเก่งมากลูกให้หนูได้ภูมิใจกับตัวเองลูก
ครับ
ขอบคุณค่ะ
เพราะเรารู้ว่าเด็กคนนี้เขาทำได้ ทางคณะกรรมการครับนี่คือเหตุผลที่โจทย์ค่อนข้างยากเพราะว่าฝีมือของน้องเบนไม่ธรรมดาแล้วเป้าหมายเขาคือไปในสู่ระดับโอลิมปิก
แต่ตรงๆนะพี่ตุ๊กตอนแรกที่ทีมงานพูดมาหรือพี่ตุ๊กบอกมาเนี่ย
ครับ
เราก็เกิดคำถามทุกคนแม้แต่คนดูอยู่ทางบ้านเนี่ยหนูก็เชื่อว่าเขาเกิดคำถามว่า คิดได้ยังไงวะ ทุกคนคิดอย่างนั้นหมดพี่แต่พออย่างที่บอกว่าพอน้องทำสำเร็จแล้วก็เป็นบทพิสูจน์อย่างหนึ่งที่ทำให้เห็นว่าเอ้ย
ครับ
รายการสามารถเค้น หรือว่าทำให้ศักยภาพของเด็กคนนั้นๆนะครับผมออกมาได้เต็มที่นะครับ พี่ก็ขอให้น้องเบนพัฒนาไปเรื่อยๆแล้วก็เดินทางสู่ความฝันที่น้องเบนอยากจะไปนะคะในการไปแข่งยูทโอลิมปิกอีก3
ค่ะ
ปีข้างหน้าใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็ขอให้ทำตามความฝันให้ประสบความสำเร็จสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยให้ได้เก่งมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ในการฝึกฝนครับน้องต้องพัฒนาทุกด้านครับด้านร่างกายก็ต้องการครับอยากได้แทมเบอรินครับมากระโดดกระโดดกระโดดเพื่อทำให้ร่างกายยืดขยายสูงขึ้นครับทั้ง3ท่านครับ
โอ้โห เอาท่านี้ไหมท่านี้ไหม พวกเราให้
ผ่าน
ผ่าน
ขอบคุณค่ะ
แหม
ท่าสวยไหมท่าสวยไหม
เอาดิ
กรรมการยิงสวยไหมลูก
สวยค่ะ
สวยนะครับ
อาจารย์
พี่ซุปแจ้งเรื่องความฝันของเบนไปที่พี่ๆบริษัทปตท.จำกัดมหาชนแล้วลูกว่าหนูอยากได้แทมโบลินลูกและนี่คือสิ่งที่พี่ๆเตรียมให้กับหนูลูกเดินหน้า29ครับเดินหน้าตรงนี้29ทางขวาลูกทางขวาเอามือปิดตาไว้ลูกเอามือปิดตาไว้ พี่ๆทีมงานครับขอความฝันของน้องเบนนะครับ
ไอ้ยา
เราต้องดูขนาดที่วางในบ้านได้ด้วยนะครับ
ครับ
ถ้าใหญ่มากเนี่ยต้องซื้อบ้านใหม่ เราก็เกรงใจน้อง
เกรงใจน้องเดี๋ยวต้องซื้อบ้าน
เพื่อเทมโพลีน
เบนลูกความฝันของหนูมาแล้วครับหันมามองได้แล้วครับ ไม่ใช่แค่ชิ้นนี้นะลูกพี่ๆจากบริษัทปตท.จำกัดมหาชนบอกว่าหนูเดินทางไกลมากรุงเทพเรื่อยๆเนี่ยขอเพิ่มงบประมาณให้ด้วยในการเดินทางนะครับรวมสิ่งนี้และงบประมาณด้วยรวม 30,000 บาทจากบริษัทปตท.จำกัดมหาชนครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ยุทธโอลิมปิกนะลูกนะตั้งเป้าไว้สูงแล้วก็ขอให้เดินทางไปสู่เป้าหมายความฝันด้วยความสนุกและเพลิดเพลินลูกขอบคุณที่มา Super10 นะครับอัจฉริยะพันจิ๋วธนูของเราครับน้องเบนครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับเบนครับขอบคุณครับ
เชียร์นะลูก
ขอบคุณค่ะ
เขินเขินเปิดประตู
มีความเป็นเด็ก อยู่ในตัวเยอะมากนะ
เขาจะตัวสูงแต่ว่าเราตัว12เอง
ยังเด็กอยู่ยังเด็กอยู่ยังเด็กอยู่
เป็นไง ดีใจด้วย ว่างได้กระโดดแทมโบลีนนะ
ได้
แต่ยากป่ะ
ไม่
ตื่นเต้นไหม ดีใจด้วย
ขอบคุณจ้ะ
จ้ะเดี๋ยวกลับไปซ้อมต่อแล้ว
จ้ะ
ไป
วันนี้มา Super10 ก็สนุกมากเลยค่ะตื่นเต้นนิดนึง โจทย์ก็ท้าทายมากเลยค่ะ ก็ทุกๆเช้าเบนก็ตื่นมาประมาณ6 โมงค่ะ ตื่นมาก็มึนๆเบลอๆนิดนึงค่ะแต่ดีที่กินอาหารมีประโยชน์ทำให้มีสมาธิในการเรียนแล้วก็การซ้อมทั้งวันค่ะก็ถ้าอยากไปยุทธโอลิมปิกนะคะก็ต้องเตรียมตัวมาให้ดีค่ะซ้อมเยอะๆแล้วก็มุ่งมั่นค่ะแล้วเบนรู้สึกว่าสักวันหนึ่งเบนต้องไปให้ถึงค่ะ
ตอนนี้ Super10 ของเรามี Line OA ครับ เป็น Official Account ครับ ก็จะมีคลิปพิเศษมากมายเลย แล้วก็จะมีเรื่องราวที่เราสื่อสารกันได้นะครับ ติดต่อกันได้ง่ายขึ้นนะครับ ฝาก add กันด้วยนะครับที่ @super10tv ครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับ อย่าลืมไปกดพร้อมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ